มาพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆ ด้วยกันครับ ข้างบ้านพี่น้อง ข้างบ้าน มาเด้อ เดี๋ยวมาแกงกันครับพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับ นี่ครับ หน่อไม้ที่เราได้มาเราก็จะมาอูไปก่อนพี่น้อง อูให้น้ำแห้งๆ ก่อนนะครับ ก่อนจะแกงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ให้มันเซาขมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มา จะมาแกงกันที่นี่ มากินนำกันนะครับ แกงหน่อไม้ แซ่บๆ กันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับ หน่อไม้ที่เฮาอูไว้ใส่เครื่องไปที่เฮาโขลกไว้นะครับเนาะ นี่ครับ เครื่องข่า เฮ้ย นี่วะ ตะไคร้นะครับ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งนะครับนะ นี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปนะครับ ใบยานางที่เราคั้นเสร็จนะครับ อันนี้เราซื้อมานะครับ ไม่ได้คั้นเองนะครับ ซื้อมา แล้วก็เป็นน้ำล้างครกลงไปด้วยเลยนะครับ นี่ครับ ซื้อมาจากตลาดในพี่น้อง บ้านในปราสาทนะครับ ในบุรีรัมย์ ตลาดคึกคักขนาดครับ มีทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับผม น้ำปลาร้าคุณแม่พรทิพย์นะครับ ของเราขายเองนะครับ สั่งได้นะพี่น้อง สั่งเลยครับ ใส่ลงไปตามใจชอบนะครับ มักกลิ่นมากกลิ่นน้อย นัวมากนัวหลายเนาะ แล้วแต่ ผงแซ่บผงนัวครับ มีหน่อยใส่หน่อย มีหลายใส่หลาย แซ่บหลายอีก แล้วก็ใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปนะครับ ตามใจชอบ ก็รอให้เดือดแล้วก็คนนะครับเนาะ คนไปแล้วก็รอให้เดือดค่อยใส่ผักเนาะ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจั่งมาใส่ผักกันพี่น้อง โอ้โห ครับ ใหม่ๆ ครับ ข้างฮั้ว ข้างฮั้ว เดือดแล้วพี่น้อง ใส่บวบลงไปครับ บวบใหม่ๆ ครับ นี่ครับ ลูกค้าเก็บให้นะครับเนาะ ขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ เก็บบักบวบให้สองหน่วยพอดีครับ ก็เลยได้เมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง มา บักบวบสุกจั่งมาใส่ผักกันพี่น้อง ครับ สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว ใส่ผักลง ผักอีหยังล่ะแม่ ชะอมนะครับเนาะ ชะอมนี่ภาษาอีสานนี่ครับ ผักขานะครับเนาะ ผักขาพี่น้อง กับใบอีตู่ครับ ใบแมงลักพี่น้อง ผักอีตู่ข้างนี้นะครับ นี่ครับ คนผักเขาม่วนใส่กันนะครับเนาะ บ่ต้องยายออกนะครับ คนม่วนใส่กันหมด นี่ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆ เหมือนกันครับผม โอ้ย เอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มา มาครับ มา เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับพี่น้อง แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย คักๆ เลย ยั่วๆ เลยพี่น้อง มา บักบวบ ผักขานะครับเนาะ ผักอีตู่พี่น้อง โอ้ย หม้อใหญ่เลยครับ นี่ครับ เก็บได้อยู่ข้างบ้านนี่พี่น้องนี่ หน่อมันขึ้นดีขนาด ฝนดีพี่น้องปีนี้ มา มาครับ แซ่บๆ เหมือนกันครับ ประสงค์ ริมโขงครับ จวดจาดเหมือนกันพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดียามสวยๆครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสครับ อยู่บ้าน เลยได้หน่อไม้มาแกงสู่พี่สู่น้องกินครับ นี่ครับ กอไผ่เดียวนี่แหละครับ กินอยู่เบิดปี ผลมันดีพี่น้องนี่ฮะครับ ใส่กับข้าวเหนียว แซ่บเหมือนกันครับ ใส่กับจ้ำแจ่วนี่ ผักบ่มีพี่น้อง ใส่นี่ก็ส่ำผักกันแหละครับ แกงหน่อไม้ใส่บักบวบ แก้เจ็บคอจักหน่อยนะ นี่ครับ โอ้ย มื้อนี้เป็นเจ็บคอนะครับเด้อ แจ่วประสงค์ริมโขงพี่น้อง บ่ได้เปิดใหม่นะครับ กินอันเก่านี่แหละ กินมันเบิดก่อนเนาะ กินเบิดก่อน กินเบิด จั่งเปิดอันใหม่นะครับ มีทั้งเป็นน้ำพริกแมงดานะครับเนาะ เป็นไอ้ปลาร้าแมงดาและปลาร้าธรรมดานะครับนะ พร้อมส่งนะครับเนาะ พร้อมส่งพี่น้อง 170 อยู่นี่กระปุกใหญ่ สองกระปุก พร้อมส่งนะครับ นี่ครับ แจ่วพี่น้อง แจ่วบอง มามา ต้องรอหลายแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เมี้ยนเฮือนครับ มื้อนี้เมี้ยนเฮือน ฮ้อนๆใหม่ๆครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ยังควันห่วยๆอยู่ อุ้ย อู้ หัก เปื้อนอยู่นะครับ เมนู 10 บาท บวบเพิ่นให้มา ซื้อแต่ผักขา บ่มีแนวจดจาเด้อพี่น้อง <laughs> ฝากเข้ามาติดตามนะครับพี่น้องนะ ฝากเข้ามาติดตามเนี่ย ช่องประสงค์ริมโขงนะครับเนาะ ห้วย มื้อนี้ข้าวคือเหนียวให้เนาะ มือมันเฮ็ดเวียกบ่ บ่มีแนวมันนะมื้อนี้ครับ ในช่องประสงค์ริมโขง กินไปคุยไปพี่น้อง จ้ำแจ่ว ริดกระดูกแล้ว บ่มีแนวให้คาวครับเนี่ย ก็เลยบ่แก้หรอก <coughs> กินหน่อยๆ หลายอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกันไปครับ หอมผักขา ครับ น้ำเขียวปื้อๆ ครับ ใส่ใบยะนางนะมื้อนี้ มีใบยะนาง โอ้ ใบนี้ ธรรมชาติ นี่ครับ ปลาแดก ขายดีมาก สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางลาวนะครับนะ พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่ง มาติดตาม หน่อไม้บ่ได้ซื้อ โอ้ เอาเป็น 20 นะครับ เมนู ขึ้นจาก 10 บาท แต่ว่าได้หลายพี่น้อง ได้หลายครับ พอดีใบยะนางบ่ได้ไปเก็บ ก็เลยซื้อมาเลยว่าครับ คันเก็บใบยะนางก็สิเมนู 0 บาท ผักก็บ่ได้ปลูกครับ ถ้ามีเห็ดนางฟ้าวัวแม่ครับ เห็ดเฟือง เห็ดฟาง ใส่น้ำพอดีครับ มื้อหลังนี้ลองแกงใส่หนังครับ แกงหนังใส่ผักขี้เหล็กมามื้อหลัง อ่าฮะ บักหลายเลยครับ มันหอนอยู่พี่น้อง กินบ่เบิดเด้อครับ แต่แกงให้เบิ่งซื่อพี่น้อง ตักมาหน่อยก็ย่านบ่งาม หอมผักขา ผักอีตู่ หอม มันหอมใหม่ๆ อากาศก็ฮ้อน คนกินก็ฮ้อน อันนี้ก็ฮ้อน เข้ากันเป็นหยังดีนี่ อู้ แจ่วกับเผ็ดร้อนครับ บวบมันอ่อนครับ ผักหลายกินบ่เบิด นี่ครับ เผ็ด บ้าดครับ มันดาดลงไปครับ บวบมันอ่อนพี่น้อง มันสิกินได้หลายปานใดล่ะพี่น้อง แจ่วก็เบิดละ แจ่วยังไงเนาะพี่น้อง มันแซ่บเด้ ช้อนกลาง ใส่ผู้เดียวเนาะ ว่าช้อนกลางเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อิ่มละ น้ำมูกน้ำตาไหลเลยพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดนำ แฮงเผ็ดกับแฮงแซ่บ เสียเวลาเล็มข้าวจักมื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ จ่งไว้จังซี่ เพราะว่ามันสิเป็นหน่อปลายมัน นุ่ม เผ็ด <coughs> สดบ่ดีสมัครกันพี่น้อง ครับ ผัก โอ้ เผ็ด เผ็ดตลอด แซ่บกับพวกอยากพวกกิน น้ำมันอร่อยนะครับ สุดท้ายพี่น้อง อำลาพาจาก ฝากพี่ตอนน้องในซ้ำนี้นะครับ มื้อนี้กินบ่ได้หลายพี่น้อง ยังไงเบิ่งว่าบ้านเฮาทำที่กินนะ แกงหน่อไม้หน่อไหล อ่ะ ทำไทย แจ่วหลายๆ รส แซ่บหลาย เสียเวลามานั่งเล็มข้าวออกจากมือนะครับ แล้วอุ่นกินพี่น้องไปเห็นไหม ฮ้อน ท่านเอ้ยพี่น้องอิ่มแล้ว จะได้ก็ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องประสงค์ริมโขงกินไปคุยไปพี่น้อง เทิงแซ่บ เทิงฮ้อน เทิงเผ็ดครับ โอ้ มื้อนี้สะใจจัดจ้านพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง กินแล้วก็ไป